สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าววุฒิจะพาพี่น้องมาเฮ็ด ยำหมูยอแซ่บๆครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าววุฒิก็คิดอยากยำนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งวัตถุดิบนำกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็หมูยอนะครับเด้อ บ่าววุฒิก็ได้หั่นไว้แล้วครับ อ่า ตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่พี่น้องเลยครับเด้อ นี่ หมูบดนะครับ อันนี้ก็มะเขือเทศหั่นไว้แล้วครับพี่น้อง อันนี้ใบขึ้นฉ่ายครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหอมใหญ่ นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำกระเทียมดองนะครับเด้อ นะครับ อันนี้ก็เป็นพริกจินดาครับพี่น้อง หั่นไว้เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายก็เป็นน้ำมะนาวครับ บีบไว้เรียบร้อยครับ อันดับแรกเราก็เอาหมูยอนะครับ นะครับ แล้วก็หมูบดนะครับ เราก็ไปลวกให้มันสุกก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็น้ำเดือดแล้วครับ เราก็ลวก ลวก ลวกไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ ลวกไอ้จนหมูยอเราสุกแล้วครับ แต่ว่ามันก็ใช้เวลาบ่โดนหรอกครับ เพราะว่าหมูยอเรามันก็สุกอยู่แล้วครับพี่น้อง ลวกแป๊บหนึ่งมันก็สุก เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำเดือดขึ้นมาประมาณนี้นะพี่น้อง ก็ตักพักไว้เลยครับบัดนี้ นี่ครับ ต่อไปเราก็เอาหมูบด มาลวกให้สุกนะครับพี่น้อง นี่ครับ ลวกไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ค่อยๆลวกไป นี่ก็น้ำเดือดพาดเลยพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับพี่น้องนี่ น้ำเดือดๆจั่งซี้หมูก็สุกดีแล้วครับพี่น้อง บัดนี้เราก็สิตักพักไว้ก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ต่อไปเราก็มายำกันเลยครับบัดนี้ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำปลาครับพี่น้อง ใส่ไปสามช้อนเด้อพี่น้องเด้อ สามช้อนโต๊ะนะครับ ปรุงรสก็ตามใจชอบแล้วครับพี่น้อง เรามักกินแบบใดเราก็ปรุงเอาครับ ตามด้วยน้ำมะนาวครับ อันนี้ก็สามช้อนคือกันครับพี่น้อง ครับ ถ้าบ่พออิหยังเราค่อยมาเติมทีหลังครับ อันนี้ก็เป็นน้ำกระเทียมดองครับ อันนี้ผมก็ใส่สามช้อนคือกันครับ ก็ตามด้วย น้ำตาลปี๊บครับพี่น้อง หรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เราใส่หยังก็ได้ครับ คนไปเรื่อยๆครับ จนน้ำตาลละลายครับ แบบนี้เลยนะครับเด้อ นะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาโดนเติบครับพี่น้อง ก็ชิมเบิ่งรสชาติก่อนครับบัดนี้ ว่าได้รสชาติเป็นที่พอใจเรายังครับ นะครับ พอได้รสชาติพอดีแล้วก็เราก็ใส่พริกลงไปครับ ก็ตามด้วยหมูยอที่เราลวกไว้ครับ แล้วก็เป็นหมูบดนะครับพี่น้อง กระซ้ำกับมันน้อยครับพี่น้อง เต็มละ เฮ็ดหลายโพดครับ ถ้าอยากกินหลายนะครับพี่น้องเนาะ ก็ค่อยๆคนเอาครับ นี่ล่ะ ก็คนสิยากๆจักหน่อย ก็ใส่หอมใหญ่นะครับ ที่เราหั่นไว้ลงไปนะครับ มะเขือเทศ แล้วก็คนๆอีกจักหน่อยครับพี่น้อง ให้มันเข้ากัน คนแรงก็สิหลุดสิออกจากกระชามพี่น้องเอ้ย ก็ค่อยเฮ็ดเอานี่ล่ะ ปิดท้ายด้วยใบขึ้นฉ่ายครับพี่น้อง นี่ล่ะของหอมของเรานะครับ ก็ชิมเบิ่งรสชาติก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นะครับ จังหวะนี้ก็ถ้าเกิดบ่พออิหยังก็เรามักส้มมักหยังก็เติมเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับตักใส่จานให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลย นะครับ มาเด้อครับพี่น้อง บัดทีนี้มากินนำกันกับบ่าววุฒิเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง เป็นตากิน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย กับแกล้มอย่างดีเลยครับ ถ้าเบิ่งแล้วถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าววุฒินำแหน่เด้อครับพี่น้อง เพื่อให้เป็นกำลังแรงใจนะครับ เพื่อให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าววุฒิก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อครับเด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ